สอนวาด War Machine จาก มาร์เวล by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากการร่างภาพค่ะ เราจะใช้ดินสอกดนะคะ สำหรับใครที่มีเป็นดินสอ สอง บี หรือ เอช บี ก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ดินสอสีเข้มนะคะ เพราะจะยากแก่การลบทำความสะอาดค่ะ เมื่อร่างภาพเสร็จแล้วเราจะตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกสีดำนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีสามารถใช้เป็นปากกาหมึกซึม หรืออุปกรณ์ที่เป็นปากกาสีเข้มที่ใช้แทนกันได้ค่ะ ลบทำความสะอาดเส้นร่างให้หมดเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะเก็บรายละเอียดงานก่อนจะแยกย้ายกันไประบายสี ซึ่งแบบระบายสีนั้น ครูพี่เพื่อนได้แนบไว้ท้ายคลิปแล้วนะคะ สามารถกดพอสเพื่อดูตัวอย่างได้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ War Machine ของเรา ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะ